ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์วัดราชผาติการามทุกรูป ขอเจริญพรคณะ ญาติโยมที่มารับเป็นเจ้าภาพ วันนี้ใครมาวันนี้ถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการที่ยิ่งใหญ่ <laughs> เพราะว่าเป็นวันสุดท้าย เราสู้เรา ให้กำลังใจซึ่งกันและกันมาร่วมหนึ่งเดือน นะทั้งพลาดทั้งผิดเล็กๆน้อยๆผสมปนเปกันไป แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ให้รูปแบบที่ออกมาสมพระเกียรติอย่างยิ่ง นะก็ถือว่าเราได้ทำเต็มที่ตามที่ พระเดชพระคุณได้ มอบหมาย อย่างสองวันสุดท้ายนี้พระเดชพระคุณก็เข้าสำนักพระราชวังก็ไม่ได้อยู่ร่วม ก็คณะสงฆ์เราก็ปฏิบัติ กันดังที่เคยปฏิบัติกันมา คาดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้วก็วันนี้ช่วงเช้าอย่างที่พวกเราได้มาร่วม ก็มีพิธี นะ ถือว่าทางรัฐบาลเขาจัดว่าเป็นพิธีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในทางวัดก็เป็นพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศล ซึ่งวัดเราก็ได้จัดสองวันซ้อนนะครับเมื่อวานแล้วก็วันนี้และก็ช่วงเย็นของวันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ในการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศล ครบหนึ่งเดือนเต็ม จากนั้นในหนึ่งเดือนนี้ถือว่าบารมีใคร มากน้อยหรือเพิ่มยังไงก็ขึ้นอยู่กับช่วงเดือนที่ผ่านมานี่แหละ นะซึ่งเป็น อะไรที่มันหาได้ยากมากเพราะว่า นะ ไม่ใช่ว่าจะเกิดแบบนี้ตลอดนะครับ จากนั้นการ บำเพ็ญกุศลถวายเนี่ยเราทำด้วยใจทำด้วยจิตใต้สำนึกล้วนๆนะใครจะอยู่ใครจะไป ใครจะว่างไม่ว่างยังไงอันนี้วัดกันเลยนะครับใครเสียสละเวลาอันมีค่ามาได้ยิ่งเป็นความดี ยิ่งเป็นกุศลแก่ตนเอง นะแล้วก็ที่สำคัญ เราได้เห็นนะวัฒนธรรมหรือรูปแบบ การจัดประเพณีวัฒนธรรมเช่นนี้ก็จะได้พูดต่อลูกต่อหลานไปเรื่อยๆในวันข้างหน้าโดยเฉพาะพระสงฆ์เรานี่ก็ได้เรียนแบบ ได้รู้ขนบธรรมเนียมว่าเราจะปฏิบัติอย่างไรเมื่อมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นในวันข้างหน้า และที่สำคัญเรายังเหลืออีก นะเมื่อครบวาระห้าสิบวันนะ เรียนให้โยมทราบล่วงหน้าด้วยวันที่สิบสองธันวาคม จะมีพิธีช่วงเช้า นะครบห้าสิบวันปัญญาสมวาน นะครับและก็สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าปีหน้า หนึ่งร้อยวัน จากนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ คณะรัฐบาลและก็สำนักพระราชวังได้ประกาศให้ทุกคนได้ร่วมพิธีไปเรื่อยๆนะ ทำพิธีบำเพ็ญกุศลไปเรื่อยๆสุดแท้แต่ หน่วยงานองค์กรใดหรือวัดใดสะดวกไปจนถึงพิธีถวายพระราชทานเพลิงพระบรมศพนู่นแหละ ในใน วาระครบหนึ่งร้อยวัน นะฉะนั้นเราถือว่าอยู่ภายใต้ร่มพระบารมีเราโชคดีกัน นะโชคดีที่มีบุรพมหากษัตริย์ซึ่งเมื่อเช้าก็ได้ปรารภไปรอบหนึ่งแล้วว่า เราไม่เคยถูกใครลุกลานแม้ถูกลุกลานเราก็สามารถ ผ่านพ้นไปได้แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าตกเป็นเมืองขึ้น ของชาติใดในโลกนะ และก็ที่สำคัญล่าสุดนี้เราเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระองค์เสด็จเยือนประเทศจีนได้อะไรหลายๆอย่างกลับมานะครับ นะอย่างที่ทุกท่านตามข่าวนะนั่นก็เป็นนิมิตหมายอันดีว่าประเทศไทยเราวันข้างหน้านี้ จะได้รับพระมหากรุณาธิคุณหรือส่วนใดส่วนหนึ่ง จากประเทศเพื่อนบ้านหรือการสนับสนุน หรือการส่งเสริมอะไรก็สุดแท้แต่นะครับถือว่าเป็นนิมิตที่ดี จากนั้นวันนี้ก่อนจะเข้าสู่พิธีอีกสิบนาทีนะอาตมาภาพขอ นำเรียน ความเป็นมาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงคร่าวๆ ให้ทุกท่านได้รับทราบตั้งแต่ที่เราทราบข่าว การเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย สิริพระชนมายุ เก้าสิบสาม พรรษา วันนั้นยังความเศร้าโศกเศร้าเศร้าโศกมาสู่พระสงฆ์นิกรอย่างหาที่สุดมิได้ แม้พระองค์จะทรงเป็น หลักยึดเหนี่ยวจิตใจแห่งแผ่นดิน แต่ก็ได้เสด็จสู่สวรรคาลัย พระมหากรุณาธิคุณและน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงมีต่อพวกเราชาวไทยเนี่ยยังตราตรึงอยู่ในความทรงจำเราตลอดไป ปวงชนชาวไทยก็ ต่างก็น้อมรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่นี้ นะปฏิบัติในสิ่งที่เราพอจะปฏิบัติกันได้เพื่อน้อมรำลึกและถวาย นะ เป็นพระราชกุศลหลังจากทราบข่าว คณะสงฆ์พระราชผาติการามก็เช่นเดียวกัน นะน้อมรำลึกและถวายความอาลัยมาตลอดหนึ่งเดือนเต็มแล้ว นะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนและหลังจากนั้นเราก็รอวันที่จะประกอบพิธีห้าสิบวันก็คือสิบสองธันวาคมและร้อยวันสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าปีหน้า นะ ฉะนั้น พระแม่หลวงของเรานี่หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าสมเด็จพระพันปีหลวงถือกำเนิด นะถือว่าเป็นผู้เป็นศรีแห่งกิติยากร สมเด็จพระนางเจ้าเนี่ย ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่สิบสองสิงหาสองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นธิดาองค์ใหญ่ของพลเอกพระวรวงศ์เธอ กรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถและหม่อมหลวงบัวกิติยากร สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในสมัยรัชกาลที่เจ็ดพระราชทานนามว่าสิริกิติ์แปลว่าผู้เป็นศรีแห่งกิติยากร นะการพระราชสมภพของพระองค์เกิดขึ้นในห้วงเวลาที่ ประเทศไทยแล้วอยู่ในการเปลี่ยนแปลงการปกครองด้วย นะระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย ยุคสมัยรัชกาลที่เจ็ดพอดี นะถือว่าเป็นยุคแห่งการเริ่มต้น ทั้งสองแผ่นดิน ของเจ้าหญิงตัวน้อยๆแห่งกิติยากร นี่นะช่วงต้นวัยเยาว์พระองค์ก็ได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนราชินี นะและที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียคอนแวนต์ นะที่ได้เริ่ม ฝึกเปียโน และตั้งพระทัยจะเป็นนักดนตรีมืออาชีพ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองทำให้ชีวิตพระองค์นั้นเต็มไปด้วยบทเรียนแห่งความอดทน พระบิดาผู้เป็นทหารก็ปลูกฝังให้รู้จักวินัยความเสียสละและความเมตตา ซึ่งต่อมาก็ได้กลายเป็นรากฐานของหัวใจแม่หัวใจแห่งราชินีผู้เปี่ยม รักประชาชน ในวัยช่วงที่สองวัยเยาว์ช่วงที่สามเส้นทางสู่ยุโรป และ รักแห่งกาลเวลา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พระบิดาได้รับโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูต ประจำประเทศในทวีปยุโรป ก็ทรงตามเสด็จไปศึกษาต่อและก็ทรงพบกับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า พ่อหลวงเรา ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับและก็สร้างความผูกพันอันงดงามขึ้นเรื่อยๆจนทรงมั่นกันในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นับเป็นจุดเริ่มต้นของรักนิรันดร์แห่งสองพระองค์ นะช่วงที่สามราชาภิเษกสมรสแห่งแผ่นดินวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ทั้งสองพระองค์ก็เข้าสู่พิธีราชาภิเษกสมรสณวังสปทุม นะและในวันที่ ห้า พฤษภาคมปีเดียวกันก็ได้รับการเฉลิมพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี นับเป็นวันแห่งความปลื้มปีติของปวงชนชาวไทย ช่วงที่สี่ช่วงที่ห้าถือว่าเป็นช่วงแผ่นดินงดงามด้วยพระบารมีคู่ฟ้า ทรงมีพระราชโอรสพระราชธิดารวมสี่พระองค์ พระองค์แรกก็ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ที่สองก็คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์ที่สามก็สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสุดท้ายสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างวัดวรขัตติยราชนารี ทั้งสี่พระองค์ แล้วก็วาระที่หกก็เคียงข้างพระราชา ด้วยหัวใจแห่งแม่ของแผ่นดินที่เราเห็นภาพเสด็จเคียงข้างล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าทุกเส้นทาง ทรงเริ่มโครงการช่วยเหลือราษฎรนานับประการ ตั้งแต่ศิลปาชีพจนถึงงานพัฒนา ในถิ่นทุรกันดาร ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาจริงๆแล้วก็ช่วงสุดท้ายที่เราทราบก็คือ พิธีที่เราจะต้องไม่อยากให้เกิดขึ้นก็ต้องเกิดขึ้นนั่นก็คือพิธีบำเพ็ญ พระราชกุศล หรือบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศล ถ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าก็ใช้คำว่า บำเพ็ญพระราชกุศล อย่างพวกเราท่านทั้งหลายนี่ก็ต้องใช้คำว่าบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศล ซึ่งประเพณีประเพณีนี้เนี่ยสืบรากฐาน มาอย่างลึกซึ้งถ้าจะพูดกัน เรียกว่าพิธีบำเพ็ญ พระราชกุศลอาจจะเป็นสัตตมวารปณรสมวาร ห้าสิบวันหรือปัญญาสมวาร ห้าสิบวันสัตตมวารร้อยวันอย่างเงี้ย นะของราชวงศ์ไทยเรานั้นน่ะ ถ้าเราศึกษาจริงๆสืบเนื่องต่อเนื่องมาด้วยความ เคร่งครัดตามแบบโบราณราชประเพณีอันมี รากฐานมาจากคติของสมมุติเทพผสมผสานกับหลักพระพุทธศาสนาอย่างวิจิตร ในเชิงความหมายต่อราชวงศ์นั้นก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและการเทิดทูนพระเกียรติยศสูงสุด แด่พระบรมวงศานุวงศ์ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย นะ แล้วก็ในขณะที่ทางคติธรรมธรรมเนียมนั้นก็ถือว่า ราชประเพณีนี้ สื่อถึงการส่งเสด็จดวงพระวิญญาณด้วย นะ สู่เขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งแดนทิพย์ในคติไตรภูมินะฮะ อีกทั้งยังให้แง่คิดในคุณค่าทางจิตใจ ก็ถือว่าเป็นการเยียวยาจิตใจผู้ที่ยังอยู่ ข้างหลังนะอย่างพวกเราเวลาทำบุญให้ ญาติที่สูญเสียนั่นแหละเราก็กว่าจะมีพิธีชาปนกิจหรือเผาเนี่ย คนที่มาร่วมมาช่วยมาให้กำลังใจนี้ก็เหมือนกับว่า มาเยียวยาจิตใจ คนที่ยังมีชีวิตอยู่ที่จะดำเนินชีวิตต่อไปในวันข้างหน้า นะธรรมเนียมที่เราปฏิบัติกันเนี่ยกุศลบำเพ็ญกุศลเจ็ดวันห้าสิบวันสิบห้าวันร้อยวันเนี่ย มิได้เป็นเพียงขนบธรรมเนียมทางศาสนาที่สืบ ต่อกันมาเท่านั้นนะ ถ้าเราศึกษาดีๆยังเป็นวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์อันดี ระหว่างคนเป็นกับคนตายด้วย พร้อมกันนั้นก็ยังเป็น ช่วงเวลาที่พูดเมื่อกี้ว่าเยียวยาจิตใจของผู้ที่อยู่ให้ค่อยๆยอมรับ ในสิ่งที่สูญเสีย และทำใจต่อการ สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ได้ นี่คือ เล่าความ ละเอียดนิดๆหนึ่งพอเป็นสังเขปคร่าวๆให้ทุกท่านได้รับฟัง หลายท่านงงว่าคำว่าสัตตมวารปัณณรสมวารปัญญาสมวารและสัตตมวาร คืออะไรถามอาตมามาหลายคนเหมือนกันในผ่านเบอร์มือถือ ก็อธิบายให้ฟังว่าเป็นคำบาลีสันสกฤตนะ เป็นคำมีความหมายว่าครบกำหนดเวลาของเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งในบริบทของพิธีกรรมศพนะ หรือหมายถึงการทำบุญครบวาระเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับ นะอันนี้คือ เบื้องต้นคร่าวๆให้ทุกท่านได้รับทราบว่าที่เราจัดพิธีบำเพ็ญกุศลมาตั้งแต่ต้นเนี้ย นะตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าตุลาคมเป็นต้นมาจนถึงวันนี้ครบหนึ่งเดือนเต็ม และพิธีนี้จะยังสืบต่อเนื่องไปจนกว่าถึงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพเพื่อให้พระสงฆ์นิกรชาวไทยได้ร่วม ได้ร่วมกันน้อมรำลึกและถวายความอาลัยอย่างสมพระเกียรติและสมบูรณ์ ตามราชประเพณีทุกประการนะครับ